iOS 16.2 อาจปล่อยออกมาในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ส่วน iOS 16.3 จะพร้อมอัปเดตในต้นปีหน้า และตอกย้ำกับอีกหนึ่งข่าวลือ MacBook Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป M2 Pro และ M2 Max อาจเลื่อนการเปิดตัวไปถึงปีหน้า iPhone SE ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้จอแสดงผล OLED หรือ LCD Apple เปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้า iPad Pro M2 Wi-Fi และ iPad รุ่นที่ 10 Wi-Fi สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ เอ็มซ่า Channel รีวิว มาติดตามเรื่องราวข่าววงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจด้วยกันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้กับผมต้นกล้า พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ iOS 16.2 อาจปล่อยออกมาในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้ ส่วน iOS 16.3 จะพร้อมอัปเดตในต้นปีหน้า หลังจาก Apple ปล่อยเวอร์ชันเบต้าของ iOS 6.2 และ iPadOS 6.2 และ macOS Ventura 13.1 ออกมาให้นักพัฒนาได้ทดสอบเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มีรายงานว่าเวอร์ชันเสถียรของซอฟต์แวร์เหล่านี้ จะพร้อมให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตภายในเดือนธันวาคมนี้ มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กอ้างว่า iOS 6.2 และ iPadOS 6.2 เวอร์ชันเสถียรจะพร้อมให้ผู้ใช้งานทั่วไปได้อัปเดตประมาณกลางเดือนธันวาคมนี้ นักข่าวดังกล่าวยังรายงานด้วยว่า iOS 6.3 และ macOS Ventura 13.3 จะปล่อยออกมาในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ถึงต้นเดือนมีนาคม 2023 นอกจากนี้มาร์ก กอร์แมนยังอ้างว่า MacBook รุ่นใหม่ของ Apple ทั้งรุ่น 14 นิ้วและ 16 นิ้วที่ใช้ชิป M2 Pro และ M2 Max จะไม่ได้เปิดตัวในช่วงเวลาที่เหลือของปีนี้ แต่จะเลื่อนไปเปิดตัวในไตรมาสแรกของปีหน้า ที่มา 9to5Mac และตอกย้ำกับอีกหนึ่งข่าวลือ MacBook Pro รุ่นใหม่ที่ใช้ชิป M2 Pro และ M2 Max อาจเลื่อนการเปิดตัวไปถึงปีหน้า เดิม MacBook Pro รุ่นใหม่ของ Apple ทั้งรุ่น 14 นิ้วและ 16 นิ้ว ที่ใช้ชิป M2 Pro และ M2 Max ถูกอ้างว่าจะได้รับการเปิดตัวทางการในเดือนพฤศจิกายนนี้ แต่ล่าสุดมีข่าวลือว่าอาจถูกเลื่อนออกไปถึงปีหน้า บล็อกเกอร์ในเกาหลีใต้ออกมาอ้างว่า MacBook Pro รุ่น 14 นิ้วและ 16 นิ้ว ที่มีข่าวลือว่าจะได้รับการเปิดตัวเร็วๆนี้ ถูกเลื่อนไปอยู่ในช่วงไตรมาสแรกของปี 2023 ก่อนหน้านี้มาร์ก กอร์แมนจากสำนักข่าวบลูมเบิร์กเคยรายงานว่า MacBook Pro รุ่นใหม่จะออกสู่ตลาดในอนาคตอันใกล้นี้ หรือในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า แต่ไม่ได้เปิดเผยกรอบเวลาที่ชัดเจน แต่รายงานส่วนใหญ่เชื่อว่าจะเปิดตัวภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ ที่มา MacRumors iPhone SE ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้จอแสดงผล OLED หรือ LCD ขนาด 6.1 นิ้ว หรือ 5.7 นิ้ว Apple ถูกอ้างว่ามีแผนจะเปิดตัว iPhone SE รุ่นที่ 4 ในปี 2024 ซึ่งยังเหลือเวลาอีกพอสมควร จึงยังไม่ได้ข้อสรุปที่ชัดเจนเกี่ยวกับหน้าจอแสดงผล รายงานล่าสุดของรอดยังนักวิเคราะห์จาก Display Supply Chain Consultant อ้างว่า Apple มีซัพพลายเออร์ 2 ราย ที่ได้รับหน้าที่จัดหาหน้าจอแสดงผลสำหรับ iPhone SE รุ่นที่ 4 รายแรกสามารถผลิตจอแสดงผล OLED ขนาด 6.1 นิ้ว อีกรายเป็นจอแสดงผล LCD ขนาด 5.7 นิ้ว ถึง 6.7 นิ้ว อย่างไรก็ตาม Apple ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะใช้จอแสดงผลแบบไหนดีระหว่าง OLED หรือ LCD รวมถึงขนาดหน้าจอยังอยู่ในระหว่างพิจารณา iPhone SE ในปัจจุบันใช้จอแสดงผล LCD ที่มีต้นทุนต่ำกว่า OLED แต่มีข่าวลือว่า iPhone SE รุ่นที่ 4 จะได้รับการออกแบบใหม่โดยใช้ดีไซน์คล้าย iPhone XR ที่มา MacRumors Apple เปิดให้ทำการสั่งซื้อ iPad Pro รุ่นชิป M2 Wi-Fi และ iPad รุ่นที่ 10 Wi-Fi อย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้ว โดยทั้งคู่จะพร้อมจัดส่งตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 เป็นต้นไป เวอร์ชัน Wi-Fi บวก cellular จะวางจำหน่ายภายหลัง iPad รุ่นที่ 10 มีให้เลือก4สีได้แก่ สีฟ้า สีชมพู สีเหลือง สีเงิน ราคา iPad รุ่นที่ 10 Wi-Fi ความจุ 64 GB ราคา 17,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 23,900 บาท รุ่น Wi-Fi บวก cellular ความจุ 64 GB ราคา 23,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 29,900 บาท iPad รุ่นชิป M2 มีให้เลือก 2 สีได้แก่ สีเงินและสีเทา Space Gray ราคา iPad Pro รุ่นชิป M2 รุ่น 11 นิ้ว Wi-Fi ความจุ 128 GB ราคา 32,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 36,900 บาท ความจุ 512 GB 44,900 บาท ความจุ1 TB ราคา 60,900 บาท ความจุ2 TB ราคา 76,900 บาท รุ่น 11 นิ้ว Wi-Fi บวก cellular ความจุ 128 GB ราคา 38,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 42,900 บาท ความจุ 512 GB ราคา 50,900 บาท ความจุ1 TB ราคา 66,900 บาท ความจุ2 TB ราคา 82,900 บาท รุ่น 12.9 นิ้ว Wi-Fi ความจุ 128 GB ราคา 44,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 48,900 บาท ความจุ 512 GB ราคา 56,900 บาท ความจุ1 TB ราคา 72,900 บาท ความจุ2 TB ราคา 88,900 บาท รุ่น 12 นิ้ว Wi-Fi บวก cellular ความจุ 128 GB 50,900 บาท ความจุ 256 GB ราคา 54,900 บาท ความจุ 512 GB ราคา 62,900 บาท ความจุ1 TB ราคา 78,900 บาท ความจุ2 TB ราคา 94,900 บาท ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ วิธีแคปจอ iPhone ขั้นเซียน แคปจอยาว ซูม แต่งรูป เซ็นเอกสาร แคปที่เดียวจบ ไม่ต้องผ่านแอปอื่น การแคปหน้าจอ screenshot เป็นฟังก์ชันพื้นฐานที่เราใช้กันอยู่บ่อยๆ แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าฟังก์ชันการแคปจอของ iPhone นั้น สามารถทำอะไรได้มากมาย นอกเหนือจากการแคปจอเฉยๆ และมีประโยชน์มากมายในหลายๆ โอกาสสำหรับวันนี้เราได้รวบรวมเคล็ดลับการใช้ฟังก์ชันแคปจอของ iPhone มาฝากกัน มีอะไรบ้างมาดูกันเลย วิธีแคป screenshot iPhone iPhone ที่มี Face ID กดปุ่มเพิ่มเสียง บวกปุ่มข้างพร้อมกัน iPhone ที่มีปุ่ม Touch ID กดปุ่ม Home บวกปุ่มข้างพร้อมกัน วิธี crop ภาพ Copy ข้อความ แคปจอยาว เมื่อเราแคปจอจะปรากฏตัวอย่างของหน้าจอที่แคปขึ้นมา และมีกรอบสีขาวอยู่รอบๆ เราสามารถย่อขยายกรอบนี้เพื่อเลือก crop ภาพบางส่วนได้ หากต้องการ Copy ข้อความใน screenshot ให้กดที่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมมุมขวาล่าง จะมีแถบไฮไลท์ปรากฏขึ้นบนตัวอักษรในภาพ สามารถแตะเพื่อ Copy หรือแปลได้ทันที หากมี URL ในภาพจะมีการแยกออกมาให้ด้วย สามารถกดเข้าชมเว็บไซต์ได้เลย หากต้องการแคปยาวให้แตะที่ Full Page ด้านบน วิธีแต่งภาพ screenshot อื่นๆ เราสามารถเลือกขยายบางส่วนของหน้าจอที่แคปมาได้ โดยแตะที่เครื่องหมายรูปหัวปากกาที่เมนูด้านบน เพื่อเข้าสู่หน้าการแก้ไข และจะมีดินสอหลายแบบขึ้นมาให้เลือกด้านล่าง ให้กดที่เครื่องหมายบวกทางด้านขวา และกด Magnifier สามารถเลือกสีของเว้นรอบวงได้ และเลือกความหนาของเส้นได้โดยตรง แตะที่ไอคอนทางซ้ายตามรูปภาพ จุดสีเขียวบนเส้นรอบวง เป็นตัวปรับการซูม ส่วนปุ่มสีน้ำเงินจะเป็นปุ่มสำหรับการย่อขยาย หากเลือก Opacity จะทำให้ screenshot ทึบขึ้น ยกเว้นบริเวณที่ซูม ปรับความเข้มได้ตามใจชอบ เหมาะสำหรับเน้นจุดใดจุดหนึ่งเป็นพิเศษ หากกดที่ Text จะใส่ข้อความในภาพได้ กดที่ไอคอน AAA ทางด้านซ้ายล่าง เพื่อปรับขนาดตัวอักษร เปลี่ยนฟอนต์ และจัดหน้า และสามารถใส่รูปทรงง่ายๆ รวมถึงบอลลูนคำพูด และลูกศรได้ด้วย แตะที่ไอคอนซ้ายล่างเพื่อปรับแต่งสำหรับลูกศรสามารถดึงปุ่มสีเขียวเพื่อดัดให้โค้ง และปุ่มสีน้ำเงินสำหรับหมุนและย่อขยาย วิธีแก้ไขเซ็นเอกสารด้วย screenshot หากต้องการเซ็นหรือแก้ไขเอกสาร แต่เปิดดูและแก้ไขโดยตรงไม่ได้ สามารถแคปจอและ crop ตัวเอก สามารถแก้ไขได้และใส่ลายเซ็นได้ด้วย โดยวิธีการจะเหมือนกับการแก้ไขในไฟล์ PDF เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้กดที่ Done เสร็จสิ้น ที่มุมซ้ายบนจะมีตัวเลือกให้เซฟลงเครื่อง หรือถ้าเราต้องการส่งให้เพื่อนโดยไม่เซฟลงเครื่อง ให้เลือกคัดลอกและลบ แล้วเพจส่งต่อให้เพื่อนผ่านแอปได้ หรือจะกดไอคอนมุมขวาบนเพื่อแชร์ก็ได้เช่นกัน ตัวอย่าง screenshot ที่ถูกแก้ไข และทั้งหมดนี้คือเคล็ดลับการแคปจอสารพัดประโยชน์ของ iPhone ถ้าหัดใช้งานจนคล่อง รับรองว่าชีวิตง่ายขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ และนี่ก็คือข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจที่หยิบมาฝากกันในวันนี้ครับ หากผิดพลาดประการใด ต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ พิเศษตอนนี้คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อ iPhone ราคาพิเศษได้ โดยจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารวงการมือถือ สาระไอทีที่น่าสนใจ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ เอ็มซ่า Channel รีวิว ด้วยครับ ผมต้นกล้า สวัสดีครับ